สวัสดีค่ะ มาพบกับปาในไลฟ์ภาคบ่ายของ YLG เช่นเคยนะคะ ต้องบอกว่าทองคำเนี่ยเขายังอยู่ในช่วงของการพักตัวนะคะ โดยเมื่อวานนี้ถือเป็นการปิดปรับตัวลงในแดนลบเนี่ยค่ะเป็น2วันที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะคะ เมื่อวานทำไฮไว้บริเวณ 1,802 นะคะ ก่อนจะทำโลที่ 1,782 เรียกได้ว่ามีการทำไฮที่ต่ำลงมานะคะ แล้วก็มีการทำนิวโลด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ต้องระมัดระวังแรงขายค่อนข้างเยอะ เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานก็ยังคงมีความเสี่ยงโดยเฉพาะเรื่องของ ถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาเวลในวันพรุ่งนี้ช่วง 3 ทุ่มนะคะ เป็นความเสี่ยงใหญ่ของสัปดาห์นี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าเราไม่รู้จริงๆนะคะว่าคุณพาเวลเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณพาเวลจะพูดอย่างไรนะคะ จะประกาศเตรียมลด QE เลยหรือเปล่านะคะ นี่ถือเป็นปัจจัยความเสี่ยงยิ่งใหญ่ที่สุดที่นักลงทุนทองคำต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากด้วยนะคะ นอกเหนือจากถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาเวลที่รออยู่แล้วเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงในเรื่องของการรินขายของ SVR รวมไปถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างดี เมื่อวานนี้ก็มีการเปิดเผยตัวเลขยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนออกมาดีเกินคาดนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมีตัว GDP รวมไปถึง Jobless Claim รออยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความเสี่ยงทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้เราต้องหาเป้าในการเด้งเพื่อหนีเพื่อขายออกมาก่อนนะคะ แล้วก็นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อย ช่วงนี้อาจจะต้องพยายามลดสถานะการลงทุนลงนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เชื่อได้ว่าการเหวี่ยงตัวระดับประมาณ 30-50 เหรียญมีความเป็นไปได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังค่อนข้างเยอะเลย สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะ สวัสดีคุณน้ำชาด้วยนะคะ สวัสดีคุณสุธีรา คุณยอดนะคะ คุณ พัชชานนท์ คุณนพรัตน์ คุณโจ้ คุณอิสรี คุณเมธาการ แชร์ให้แล้วขอบคุณมากนะคะ คุณสวัสดีคุณปิ๋วนะคะ คุณปิ๋วบอกว่าลุ้นกว่า spot ก็ค่าเงินบาทนี่แหละค่ะ แข็งจริงๆ ใช่ค่ะ บาทต้องบอกว่ายังอยู่ในเทรนด์ของการแข็งค่านะคะ แต่ว่าล่าสุดก็เหมือนกับเริ่มทรงๆแล้วแหละ เชื่อว่าน่าจะรอผลการประชุมแจ็คสันโฮด้วยนะคะ เพราะดอลลาร์ก็เริ่มทรงๆแถวๆ93 นะคะ สวัสดีคุณอนุชาด้วย คุณสาครด้วยค่ะ วันนี้เข้าซื้อได้ไหมหรือรอก่อน ปามองว่ารอก่อนนะคะ โดยเฉพาะใครถือทองคำไว้มากๆ แนะนำให้ทยอยปล่อยมากกว่า วันนี้หาจุดเด้งในการขายดีกว่านะคะ เพราะปาเชื่อว่าถ้าการเล่นลักษณะของการเล่นฝั่งขายเนี่ยอาจจะมี room ในการได้ reward มากกว่า risk นะคะ เพราะว่าปามองว่าทองคำเขาอยู่ในช่วงพักฐาน แล้วก็ทองคำยังไม่สามารถฝ่าแนวต้านสำคัญไปได้ ดังนั้นช่วงนี้เขาอาจจะปรับฐานได้อยู่ และมีโอกาสปรับฐานลงต่อได้ ถ้าเด้งไม่ผ่านจุดไหนเดี๋ยวปามาว่ากันนะคะ เล่นฝั่งขายได้ วันนี้รอเด้งขายน่าจะดีกว่านะคะ แล้วค่อยซื้อคืนในโซนแนวรับตาม step ไปเนาะ โอเคนะคะมาขอเริ่มกันที่สไลด์ก่อนเลยนะคะ สไลด์วันนี้มาในหัวข้อเรื่องแบงก์ชาติเกาหลีใต้ประเดิมขึ้นดอกเบี้ยนะคะ พรุ่งนี้คุณ”พาวเวลจะว่าอย่างไร แถมคืนนี้มี GDP แล้วก็ Jobless Claim ด้วย เสี่ยงกดทองปรับฐานนะคะมาอัปเดตทองคำเมื่อวานนี้ก่อนนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกว่าทองคำมีการทำไฮที่ลดต่ำลงมานะคะ แล้วก็มีการทำโลที่ต่ำลงมาด้วยเนาะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะเมื่อวานเขาทำไฮไว้แถว 1,802 1,803 เท่านั้นเองนะ ก่อนจะร่วงลงมาทำโล 1782 เท่ากับว่าทำโลต่ำกว่าโลวันก่อนหน้านะคะ แม้ว่าจะปิดตลาดไปที่ 1,790 แต่ว่าถือว่าเป็นการปิดตัวในแดนลบนะคะ ปัจจัยหลักๆเมื่อวานนี้คือยอดสั่งซื้อสินค้า ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนออกมาดีเกินคาดนะคะ รวมไปถึงช่วงบ่ายมีตัวเลขของเยอรมนีออกมาแย่เกินคาดด้วยเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนี้กดดันทองยกแผงเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็มีข่าวอีกมากมายที่เข้ามากดดันทองคำค่ะปาขอไล่เรียงปัจจัยที่สำคัญในโมเมนต์นี้เลยนะคะ ปัจจัยบวกมีอะไรบ้าง ปัจจัยลบมีอะไรบ้างนะคะ มาดูที่ปัจจัยลบก่อนนะคะ จะเห็นว่าปัจจัยลบเนี่ยโอ้โหปา โน้ตไว้เพียบเลยนะคะ list ของปัจจัยลบค่อนข้างเยอะกว่าปัจจัยบวกเนาะ ประการแรกที่ใหญ่ที่สุดเลยในความเสี่ยงของทองก็คือการประกาศลด QE ของเฟดต้องรอคุณเจโรมศุกร์นี้แหละค่ะ คุณเจโรมพาเวลว่าจะเอาอยัางไงนะคะ แล้วก็ประการที่ 2 อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนสหรัฐออกมาดีเกินคาดนะคะ แล้วก็ล่าสุดวันนี้เองมีข่าวนะคะ เรื่องแบงก์ชาติเกาหลีใต้ประเดิมขึ้นดอกเบี้ยนะคะ อีกข่าวนึงก็เป็นข่าวดีเกี่ยวกับวัคซีน ข่าวนี้ก็กดดันทองนะคะ นอกจากนี้อีกปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวลงของทองคำก็เป็นในเรื่องของกระแสเงินทุนไหลออกนะคะของกองทุน ETF ทองคำในส่วนของ SPDR ที่มีการเทขายต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ส่วนปัจจัยบวกนะคะที่เรารู้กันคือโควิด -19 นั่นแหละค่ะ สายพันธุ์เดลต้าที่ยังคงอาละวาดอยู่นะคะ แต่ถามว่าการระบาดของไวรัสเนี่ยจะยุติได้ ถ้ามีวัคซีนที่ค่อนข้างดี แล้วก็ได้รับการฉีดอย่างทั่วถึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถข่าวดีก็สามารถจางหายไปได้เนาะ เพราะตอนนี้ข่าวดีวัคซีนมาแบบมากมายเหลือเกิน เดี๋ยวปามาอัปเดตเรื่องวัคซีนให้ฟังนะคะ นอกจากนี้มีปัจจัยหนุนทองในส่วนของความเสี่ยงเกี่ยวกับสถานการณ์อัฟกานิสถาน แต่ต้องบอกว่าความเสี่ยงตรงนี้ยังไม่ได้ลุกลามเป็นวงกว้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่าส่งผลยังไม่ได้ส่งผลบวกต่อทองคำอย่างมีนัยสำคัญแล้วกันค่ะ นอกจากนี้นะคะมีความเสี่ยงในเรื่องของตลาดหุ้นโลกมีโอกาสที่จะปรับฐานลงมานะคะอันนี้ก็อาจจะกลับมาหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยที่สุด แต่ต้องบอกว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทองคำเนี่ยเป็นเรื่องนโยบายการเงินของเฟดค่ะ ส่งผลโดยตรงสุดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ปัจจัยกดดันทอง มีน้ำหนักมากกว่านะคะ ตอนนี้ต้องระมัดระวัง นะคะมาขออัปเดตข่าวดีเกี่ยวกับวัคซีนก่อนนะคะข่าวดีเนี่ยเป็นเรื่องของ Johnson & Johnson นะคะมีการเปิดเผยผลการศึกษาค่ะปรากฏว่าการฉีดวัคซีนของ J&J เนี่ยนะคะโดสที่2นะคะตามหลังการฉีดวัคซีนโดสแรก 28 วันเนี่ยจะสามารถสร้างแอนติบอดีให้มากกว่าเดิมถึง 9 เท่าเลยนะคะดังนั้นนี่คือเป็นข่าวดีเนาะก็อาจจะเอาชนะไวรัสโควิดได้ในที่สุดนะคะนอกจากนี้ทางด้าน Johnson & Johnson ก็อยู่ในระหว่างการเสนอแผนการฉีดวัคซีนเป็น booster ค่ะหรือว่าเข็มกระตุ้นนั่นแหละค่ะต่อหน่วยงานกำกับดูแลกฎระเบียบวัคซีนของสหรัฐนะคะรวมไปถึงองค์การอนามัยโลกด้วยเพื่อให้อนุมัติเกี่ยวกับการ ใช้วัคซีนของบริษัทในการเป็นเข็มกระตุ้นต่อไปนะคะ นอกจากนี้นะคะทางตัวไฟเซอร์นะคะก็มีการเตรียมขออนุมัตินะคะการใช้วัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะเป็นเข็มที่3เนาะหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยจะบอกว่า เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเองนะคะทางอย.สหรัฐหรือว่า FDA เพิ่งจะอนุมัติวัคซีนของไฟเซอร์ไปนะคะในการฉีดเป็น full approval นะคะ ให้สำหรับผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปแบบเต็มรูปแบบเลยสามารถใช้ในทางภาคเอกชนคลินิกต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็ถือเป็นการ เรียกความเชื่อมั่นค่ะให้ประชาชนที่ จากเดิมไม่เชื่อมั่นในวัคซีนเนี่ยอาจจะเริ่มมีการเชื่อมั่นแล้วก็เข้ามาฉีดวัคซีนกันเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่อย.เพิ่งอนุมัติไปเนี่ยเป็นการอนุมัติเพียง การฉีดเพียง2เข็มนะคะตอนนี้ไฟเซอร์กำลังขออนุมัติเข็ม3ค่ะเชื่อได้ว่าถ้ามีการอนุมัติเข็ม3แล้วจะยิ่งกระตุ้นความเชื่อมั่นเศรษฐกิจสหรัฐให้ปรับตัวสูงขึ้นได้นะคะ คาดว่านะคะกระบวนการยื่นขอในการอนุมัติการฉีดเข็ม3เนี่ยอาจจะเสร็จสิ้นในสัปดาห์นี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการปูทางให้วัคซีนของบริษัทเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้กับชาวอเมริกันซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันที่ 20 กันยายนเดือนหน้านะคะโอเคค่ะวัคซีนก็ค่อนข้างบวกพอสมควรเนาะแน่นอนว่าค่ะวัคซีนเรารู้กันอยู่แล้วว่าจะทำให้เศรษฐกิจฟื้นนะคะซึ่งเป็นปัจจัยส่งผลลบต่อทองคำนะคะนอกจากนี้ วันนี้เราจะเห็นตามหน้าข่าวนะคะไม่ว่าจะเป็น CNBC Market Watch นะคะรวมถึงสำนักข่าวไทยก็มีการฟีดข่าวด้วยนะคะในส่วนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ Bank of Korea ค่ะก็คือแบงก์ชาติเกาหลีใต้นะคะมีการประกาศขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะคะจากเดิมต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 0.25% นะคะขึ้นสู่ระดับ 0.75% นะคะ ต้องบอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศแรกในเอเชียเลยนะคะท่ามกลางการระบาดของโควิดที่ยังอยู่ในขณะนี้นะคะ ประเทศเกาหลีใต้ถือเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยเหมือนกับพอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นละ พยายามแบงก์ชาติพยายามที่จะควบคุมความไม่สมดุลเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายการเงินนะคะเพราะว่าถ้าดอกเบี้ยต่ำนานต่อไปยาวๆเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาส่งผลลบต่อเศรษฐกิจนะคะดังนั้นเนี่ยแบงก์ชาติเกาหลีก็เลยมีการประกาศขึ้นดอกเบี้ยดังนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยค่ะต้องรอดูเนาะว่าโทนของนโยบายการเงินของธนาคารกลางใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเหมือนกันจากดอกเบี้ยต่ำๆต่ำเตี้ยเรี่ยดินบางประเทศเนี่ยติดลบด้วยซ้ำนะคะบางประเทศหลายๆประเทศรวมถึงสหรัฐก็อยู่ใกล้ศูนย์ดังนั้นเนี่ยนี่คือเหมือนกับเราเริ่มเห็นละเห็นการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินแล้วของธนาคารกลางนะคะดังนั้นนี่ก็คือมองเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำเหมือนกันแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือนโยบายของ Federal Reserve หรือว่าแบงก์ชาติของอเมริกานะคะโอเค นะคะนอกจากนี้ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่กดดันทองคำก็คือแรงขายของ SPDR นะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ขายอีก 2.91 ตันนะ ลงมาสู่ระดับ 1,001.72 ตันนะคะจะเห็นได้ว่า 60 วันย้อนหลังที่ผ่านมาเนี่ย SPDR โดยรวมแล้วเป็นโทนของการรินขายนะคะ ปัจจุบันเนี่ย SPDR ถือครองทองคำที่ระดับต่ำสุดตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2020 เลยนับได้ว่าก็รินขายต่อเนื่องนะคะถ้าดูโทนจริงๆแล้วเหมือนกับช่วงนี้ค่ะช่วงนี้เป็นเหมือนกับ SPDR รินขายอย่างหนักเลยนะคะจะเห็นแรงขายในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะเลย ประจวบเหมาะกับคล้ายๆกับปี 2013 เหมือนกันนะคะช่วงนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นนะคะก่อนหน้าปี 2013 SPDR เข้าซื้อต่อเนื่องเนาะแล้วก็ค่อยๆมารินขายเนี่ยค่ะช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่า SPDR ขายนะคะขายมาเป็นระยะเลยก่อนที่สุดท้ายแล้วเฟดจะมีการปรับนะคะปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินนะคะ จากการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นมาคุมเข้มเนี่ยแหละค่ะเหมือนกับสอดคล้องพอดีกันเลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเรื่องของเฟดปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินเหมือนกันประจวบเหมาะกับ SPDR รินขายเลยเพราะฉะนั้นนี่คือปัจจัยที่เราต้องไม่ประมาทนะคะเพราะว่าถ้า SPDR ขายเยอะๆเนี่ยค่ะเชื่อได้ว่าการปรับตัวสูงขึ้นของทองคำก็จะเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะเพราะดู correlation เนี่ยค่อนข้างสอดคล้องกันระหว่างตัว Spot Gold กับ SPDR นะคะ โอเคนะคะนอกจากนั้นนะคะวันนี้แนะนำให้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะจะมีประมาณการนะคะครั้งที่ 2 GDP ไตรมาส 2 ในช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็จะมีตัวจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกในสัปดาห์นะคะเวลาเดียวกันทุ่มครึ่งเหมือนกันนะคะ คาดการเป็นลบกับทองเพราะว่าคาดการว่าจะออกมาดีค่ะต้องดูนะคะถ้าตัวเลขออกมาดีต้องระวังทองลงนะถ้าตัวเลขออกมาแย่กว่าคาดก็จะทำให้ทองคำ rebound กลับได้นะคะแล้วก็ พรุ่งนี้นะคะอย่างที่เรารู้กันจะมีตัวเลขไฮไลท์ก็คือตัวเงินเฟ้อแล้วก็ถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาวเวลที่แจ็คสันโฮซิมโพเซียมนะคะในช่วง 3 ทุ่ม โอเคก็จบไปแล้วในส่วนของปัจจัยพื้นฐานนะคะมาที่ปัจจัยทางเทคนิคดีกว่าค่ะคือต้องบอกว่าปาจะพยายามพูดให้เร็วขึ้นนะคะพยายามสรุปรวบเลยเพราะว่าปกติแล้วปาพูดเกินเวลาไปพอสมควรนะคะวันนี้ก็เลยมาแบบพยายามให้สั้นๆมากขึ้นละกันนะคะมาที่ปัจจัยทางเทคนิคเลยวันนี้ไม่เริ่มวาดแล้วนะคะวาดมาให้เสร็จแล้วจะได้กระชับเวลามากขึ้นโดยรวมแล้วเนี่ยค่ะเราเห็นการเริ่ม breakout กรอบล่างเนาะเมื่อวานนี้เหมือนเรามาเล็งๆกันนะคะว่าเอ๊ะแถวๆโซนเนี้ย1790 1792 จะรับอยู่หรือเปล่าเพราะเมื่อวานอ่ะเหมือนกับเขาติด uptrend line นะคะปรากฏว่ารับอยู่ได้แป๊บเดียวมาชนๆแถวๆเนี้ยค่ะ1790 1792 แต่ว่าขึ้นไปได้ไม่ไกลนะคะ ก็ดีดไปทำ high ได้บริเวณ 1,797 เท่านั้นเองนะคะหลังจากเขาลงมาชน uptrend line ทีนี้เนาะดีดขึ้นไม่แรงนะคะ เมื่อวานเราประเมินแนวต้านกันแถวๆนี้ค่ะ1799 1802 เนาะไปไม่ถึง 1802 นะคะก็ล่วงลงมาอีกครั้งหนึ่งทำ low ไว้ที่ 1782 นะคะซึ่งแถวๆนี้1782 1783 เป็นอีกแนวรับหนึ่งที่ปามาให้ไว้ในเมื่อวานนี้พอลงมาปุ๊บเขาก็ดีดกลับอีกครั้งหนึ่งแต่การดีดกลับไม่แข็งแรงนะคะไปทำ high ได้แค่ 1793 จุดนี้เท่านั้นเองนะคะวันนี้เชื่อได้ว่าระยะสั้นๆถ้าเขาหยุดทำ low ใหม่ต่ำกว่า 1783 มีโอกาสดีดค่ะ นะคะแต่ว่าอย่างน้อยๆคือถ้าจะดีดไปได้เนี่ย แนวต้านก็อยู่ไม่ได้ไกลเลยค่ะแนวต้านประมองเนี่ยค่ะ 1793 1800 นะคะแต่กรณีถ้าเขาไม่ดีดล่ะถ้าเขาไม่ดีดเลยนะคะเพราะปาดูเหมือนแบบแรงซื้อค่อนข้างน้อยเนาะแล้วก็มี downtrend line จุดหนึ่งในการกดเขาลงมาตรงนี้นะคะเราสามารถลากได้นะคะทุกคนลากตามมาได้เป็น channel sideway down ในระยะสั้นๆนะคะถ้าตราบใดยังไม่ break out เส้นนี้ปุ๊บนะคะยังไม่ผ่าน 1793 ซึ่งเป็น high ยอดนี้แล้วแล้วก็นะคะมีความเสี่ยงที่ทองคำเขาจะหลุด low ในที่สุดนะคะถ้าไม่ดีดเลยทำ low ใหม่เลยก็ได้เช่นกันนะคะถ้าทำ low ใหม่เลยก็มีโอกาสลงไป test แถวๆนี้ค่ะ 1,776 1,774 นะคะ ถ้าหลุด low มาแนะนำให้ จะดูไม่ค่อยดีแล้วค่ะมีโอกาสปรับฐานต่อเลยมากกว่าแต่ถ้าเขาไม่ทำ low ปุ๊บก็จะดีดแต่ดีดไม่ไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำยังไงก็พยายามลดสถานะการลงทุนออกไปก่อนนะคะวันนี้ถ้า จะซื้อไม่ต้องรีบซื้อนะคะถ้าจะซื้อเพื่อเล่นสั้นจริงๆเนี่ยควรซื้อใกล้ๆกับแนวรับสำคัญนะคะแนวรับสำคัญที่ว่าคือ 1,776 และ 1,774 นะคะจุดนี้เป็นแนวอะไรบ้างนะคะต้องบอกว่าเป็น low ตรงนี้ด้วยนะคะเป็น low ก่อนที่เขาจะขึ้นแบบ sharp นะคะเป็น low ตรงนี้แล้วก็เป็น low ตรงนี้ด้วยซึ่งถือว่ามีนัยสำคัญนะคะ ถ้าลงมาปาเชื่อว่าจะมีแรงเด้งสั้นๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อตรงนี้เก็บกิน gap ประมาณสัก 10 เหรียญได้ แต่ว่า ก็ต้องรีบขายเหมือนกัน ถ้าทองคำเขาเด้งยังไม่ผ่านแนวต้านด้านบน 1793 1800 นะคะ นอกเหนือจากการเป็น low เดิมด้วยเนี่ยเขาเป็น Fibo ด้วยนะคะแถว 1774 เนี่ยถือว่าเป็น Fibo retracement ที่ 38.2% ค่ะ ถ้าเราวัดจากนี่นะคะ ชุดของการดีดตัวขึ้นรอบก่อนเนี่ยจาก 1717 ขึ้นมาหา 1809 เนี่ยจะพบว่าการ retest ของเขาเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่สัดส่วน 38.2% อยู่ที่ 1774 นะคะ ตรงนี้ถ้าใครจะซื้อเล่นสั้นซื้อได้ แต่ว่าเป็นการแย่ๆขาเท่านั้น แล้วก็รีบขายถ้าราคาดีดตัวขึ้นนะคะโซนนี้ทองคำไทยจะอยู่ที่ 27,500 นะคะ ดีดตัวขึ้นไปแนวต้านอยู่ที่ 1793 1,800 นะคะ อันนี้ประวัติในแง่ของทั้ง Fibo retracement แล้วก็เป็น high ด้วยนะคะ รวมถึงต้านจิตวิทยา แล้วก็ เป็นแนวในการเรียกว่าเป็น trend line ด้วยค่ะ ถ้าเขาดีดตัวขึ้นไปเนี่ย จะเป็นการขึ้นไปชนกรอบที่เขาเคย break out ลงมานะคะ โซนนี้เนี่ยทองคำไทยจะอยู่ที่ 27750 จนถึง 27,900 บาท ไม่ผ่านแนะนำขาย เพราะเชื่อว่าช่วงนี้เขายังอยู่ในช่วงของการพักฐาน แล้วถ้าคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยประกาศเตรียมลด QE เนี่ยแหละค่ะประมองว่าจะเป็นความเสี่ยงที่ทองคำเขาอาจจะร่วงลงมานะคะ แล้วสุดท้ายอาจจะหลุด 1776 1774 ได้ในที่สุดก็ได้นะคะ ทองคำจะดูดีและสดใสมากขึ้น อย่างน้อยๆ ก็ควรที่จะไปยืน 1,800 ต้นๆ ให้ได้ รวมถึงต้องผ่าน downtrend line เส้นประสีแดงให้ได้เนาะ อันนี้ที่เรารู้กันเราลากกันมาตั้งแต่ 1,900 กว่าๆนะคะ 1,916 เลย เป็น downtrend line ในกรอบ sideway down ระยะกลางเลยนะคะ แล้วก็แถว 1,809 1,810 เป็นเส้นค่าเฉลี่ย 100 และ 200 วัน ถ้ายังไม่ผ่านนะคะ เชื่อได้ว่าการปรับตัวขึ้นจะค่อนข้างลำบากนะคะ ให้โอกาสในการปรับฐานมากกว่า เพียงแต่ว่าสั้นๆ เขายังลุ้นเด้งอยู่เนาะปาเจอสัญญาณ hidden bullish นะคะ hidden bullish divergence เนี่ย ตอนนี้ก่อตัวอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าการดีดตัวของเขาก็ดีดไปแล้วเหมือนกัน หลังจากที่เขาเกิด hidden bull เนี่ยค่ะ ที่เขาลงมา 1782 เขาก็ดีดไปที่ 1793 ก็ดีดไป 10 เหรียญ มีโอกาสที่จะจบเหมือนกัน แล้วตอนนี้เหมือนกับ RSI ก็เริ่มหักหัวลงมาอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สัญญาณตัวนี้อาจจะบ่งชี้ถึงแรงดีดในระยะสั้นๆนะคะ ไม่ได้แข็งแกร่ง ไม่ใช่สัญญาณกลับตัวแบบจริงจังนะคะ และสัญญาณนี้นะคะจะยังอยู่ถ้าหากทองคำไม่หลุด 1776 นะคะ ถ้าทองคำไม่หลุด 1776 สัญญาณนี้จะดำเนินต่อไปนะคะ ถ้าราคาปรับตัวลงมา แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าหลุด 1776 ปุ๊บ จะถือเป็นการล้างสัญญาณ hidden bullish ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นการหลุด 1776 ไม่ใช่เรื่องดีนะคะ มีโอกาสปรับตัวลงไปต่อเนาะ ถ้าหลุดปุ๊บมาตรงไหนล่ะนะคะ อันนี้ประคาดการทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ไปด้วยเลยนะคะ มองว่าพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะผันผวนเหวี่ยงได้แบบ 30-50 เหรียญเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย transaction ของกราฟคือตอนนี้ถ้าเป็นไปตามพื้นปัจจัยปกติตอนนี้นะ มองว่าเขาน่าจะมีลักษณะของการตอนนี้นะถ้าสมมติว่าเขาไม่ทำโลใหม่แล้วนะคะ เขาจะดีดขึ้นไปประมาณนี้ 1793 ผ่านได้หรือเปล่า ถ้าผ่านไม่ได้ต้องระมัดระวังว่าเขาจะปรับตัวลงมานะคะ ปรับตัวลงมาทดสอบข้างล่างนะคะ อันนี้คือในแง่หนึ่งนะคะ อันนี้อาจจะเป็น transaction ของวันนี้นะคะ แต่นะคะ อันนี้คือแค่วันนี้นะคะ ไม่ใช่พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้มีแนวโน้มที่จะแบบหวือหวาได้ทั้งสองทางเลยค่ะนะคะ แต่ส่วนวันนี้เนี่ย กรณีที่เขาถ้าดีดนะคะ ถ้าดีด 1,793 ปุ๊บ ไปเจอกันใกล้ๆ 1,800 1,802 นะคะ เป็นฟิโบต่างๆ นานา เป็นแนวจิตวิทยาด้วย แต่ถ้าไม่ผ่านนะคะ เขาก็อาจจะเลี้ยวหัวกลับลงมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ มองว่าดีดตัวแค่ระยะสั้น หรืออาจจะไม่ดีดตัวก็ได้ ถ้าเขาไม่ดีดตัวเขาก็ลงต่อได้เลยเช่นกันนะคะ มองว่ายังไงก็มีโอกาสปรับฐานมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเด้งไปแนะนำขายแล้วก็รอซื้อคืนใกล้ๆแนวรับสำคัญจะเป็นกลยุทธ์ที่พอจะทำกำไรได้นะคะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับปัจจัยทางเทคนิคนะคะ เดี๋ยวขอเป็นเคส bearish กรณีที่เขาไม่ดีดเนาะ ถ้าเขาไม่ดีด ก็ชอบลืมตรงนี้อยู่ตรงไหน โอเค ถ้าเขาไม่ดีดเนี่ย แล้วเขาทำโลใหม่ต่ำกว่าตรงนี้นะคะ ถ้าเขาลงมาเลย ก็มีโอกาสลงมาตรงนี้ได้เช่นกัน อาจจะลงมานะคะ แล้วก็เด้งขึ้น แล้วก็ลงมาต่อได้แบบนี้เลยนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ยังไงก็มีโอกาสในการลงนะคะ ถ้าเด้งไม่ผ่าน2โซนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเด้งไปให้ใช้โอกาสในการขายค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาขอตอบคำถามบ้างดีกว่าค่ะ สวัสดีคุณขวัญเรือนด้วยนะคะ คุณชวลิตช่วยแชร์ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีคุณไฮโฮไฮนะคะ คุณนันทพัฒน์เนาะ คุณนันทพัฒน์บอกว่าราคา 28012 ทำอย่างไรดี 28012 นะคะ ใช้จังหวะที่ทองคำเขาดีดขึ้นไป อาจจะต้องตัดใจบางส่วนในการคัดลอสนะคะ รักษาพอร์ตการลงทุนไว้ก่อนนะคะ ถ้าดีดขึ้นไปเนี่ย แถวๆ27750 นะคะ 27750 27900 ถ้าไม่ผ่านอาจจะต้องยอม stop loss นะคะ แล้วก็ ถ้าใช้วิธีซื้อถัวปะก็ยังไม่แนะนำอยู่ดี เพราะว่ากังวลพรุ่งนี้เหลือเกินค่ะ หรืออาจจะ ถือก่อนเพื่อรอลุ้นก็ได้นะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้เป็นความเสี่ยงคือถ้าสมมุติคุณพาเวลไม่ประกาศลด QE เนี่ยทองคำเขาก็ขึ้นไปได้เลยเช่นกันเขาอาจจะผ่าน 1,810 ได้ในที่สุดนะคะ แต่ถ้าหลุดเนี่ยค่ะหลุด 1776 1774 เมื่อไหร่แล้วก็ปามองว่าเขาจะไม่ขึ้นแล้วแสดงว่าชุดการขึ้นที่มาแตะแถวๆ 1,809 เนี่ยจบไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในช่วงของการพักตัว และพักตัวชุดนี้เนี่ยลงมาได้ระดับไหน ก็จริงๆสัดส่วนที่เป็นไปได้นี่เลยนะคะ 38.2% ที่ 1774 แล้วก็ถัดไปเนี่ยจะอยู่นู่นเลยนะคะ 1,752 ซึ่งทองคำไทยอาจจะลงมาใกล้ๆกับ 27,300 ถึง 27,150 อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นยังถือว่าเป็นความเสี่ยงนะคะสำหรับตัวทองคำในช่วงวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ โอเค คุณพาเวลพูดพรุ่งนี้คือคืนวันศุกร์ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ คืนวันศุกร์นะคะ 3 ทุ่มตามเวลาบ้านเราหรือว่าเวลาไทยเนี่ยแหละค่ะ ต้องลุ้นนะคะว่าคุณพาเวลจะพูดอย่างไร ถ้าส่งสัญญาณนะคะ ไม่รีบลด QE ทองคำอาจจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดคุณพาเวลใช้โอกาสในการประชุมที่แจ็คสันโฮประกาศเตรียมลด QE แล้วก็เชื่อได้ว่ายังไงซะทองคำ น่าจะค่ะประมองว่าน่าจะตอบรับในเชิงลบค่ะ เพียงแต่ว่าจะลบมากหรือว่าลบน้อย คือจะร่วงแบบ panic ไปเลย ถ้าคุณพาเวล aggressive มากๆ ในเชิงที่ว่า เราจำเป็นต้องลด QE นะคะ เร็วๆนี้ แบบในเชิงที่ว่าประกาศไทม์ไลน์ชัดเจน ระบุข้อมูลต่างๆ ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ เชื่อว่าอาจจะมีโอกาสลงไป 1,700 ต้นๆเลย ถ้า aggressive มากๆ แต่ถ้าคุณพาเวลพูดว่าเตรียมประกาศลด QE ในอีกไม่อีกกี่เดือนข้างหน้า แต่ยังไม่ได้เผยไทม์ไลน์แบบ ชับๆขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้เปิดเผยไทม์ไลน์ชัดเจนเนี่ย ทองคำอาจจะลงได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะลงไปแล้วก็มีจังหวะ rebound เป็นระยะนะคะ ลงไป rebound นะคะ แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นในเชิงลงมากกว่าค่ะ โดยส่วนตัวมองว่าน่าจะเชิงลงนะคะ โอเค สวัสดีคุณผุสดีค่ะ คุณวิทยาช่วยแชร์ให้แล้วขอบคุณมากนะคะ คุณผุสดีบอกว่ากรอบเงินบาทย่อได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ มาดูเงินบาทนะคะ เงินบาทเนี่ยยัง sideway ออกด้านข้างนะคะ ระยะสั้นๆเหมือนเขาจะ แกว่งในกรอบนะคะ ระยะสั้นบาทเขาแกว่งในกรอบนี้ค่ะ ประมาณ 32.68 นะคะ จนถึง 32.88 นะคะ อาจจะวิ่งในกรอบนี้ไปก่อนนะคะ เพื่อรอแจ็คสันโฮศุกร์นี้นะคะ ส่วนตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้ก็เริ่มนิ่งๆแล้วเนาะหลังจากก่อนหน้านี้กระชากขึ้นค่อนข้างแรงนะคะ ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยก็เริ่ม อยู่ในช่วงพักๆ และหลังจากขึ้นมา test แถว 1,600 เลยนะคะสำหรับตัว Set Index ค่ะ ก็เริ่มชะลอแล้วนะคะ แต่โดยรวมแล้วค่าเงินบาทนะคะ ถ้าปัจจัยพื้นฐานของบ้านเราเนี่ยอาจจะกดดันให้บาทค่อนข้างแข็งนะคะในช่วงนี้ เพราะว่ามีกระแสเงินทุนไหลเข้านะคะ ทั้งในตลาดตราสารหนี้รวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะกรอบค่าเงินบาทเนี่ยถ้าเขาปิดตลาดไม่ผ่าน 33 นะคะ ก็อาจจะมีทิศทางที่แข็งค่ากลับลงมาอีกได้นะคะ แนวถัดไปนะคะ หากทะลุ 32.68 จะเป็น 32.58 บาทต่อดอลลาร์ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณคุณพัสดีที่ช่วยแชร์นะคะ สวัสดีคุณวิชัยนะคะ คุณไพศาลนะคะ คุณปาจะมาสรุปหรือเปล่าในคืนวันศุกร์ ปามีไลฟ์แค่ช่วงบ่ายนะคะ แต่ว่า YLG จะ feed ข่าวให้นะคะสำหรับข่าวคุณพาเวล 3 ทุ่ม เดี๋ยวนักวิเคราะห์จะช่วยกัน feed เลยนะคะ ทั้งปาพี่เบนพี่แชมป์เดี๋ยวจะเร่ง feed นะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตจะรีบ feed ให้รู้ให้ทราบกันเลยค่ะ ติดตามนะคะ เพราะว่าปัจจัยทางด้านเทคนิคนะคะ สามารถเปลี่ยนได้ถ้าพื้นฐานเปลี่ยนนะ ทุกสินทรัพย์ทั่วโลกเป็นแบบนี้นะคะ ปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยจากเดิมเคยขึ้นอยู่ใช่ไหมคะแต่ถ้ามีข่าวมาเปลี่ยนเนี่ย ทิศทางอาจจะเปลี่ยนได้ และปัจจัยทางเทคนิคก็จะเปลี่ยนได้ในที่สุดนะคะ เพราะว่าข่าวก็ถือว่าค่อนข้างสำคัญนะคะ วันศุกร์ไปให้น้ำหนักกับข่าวมากที่สุดเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้คุณจะพาเวลจะออกหน้าไหนแต่ปาค่อนข้างกังวลค่ะ ค่อนข้างกังวลว่าทองจะลงนะคะ โอเคปาขอจบการรายงานไปเท่านี้ก่อนจะไปรู้ผลวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ติดตามตัวเลขก่อนนะคะ ถ้าตัวเลขออกมาดีนะคะ ให้ระวัง ถ้าทองคำเขามีการดีดนะคะ แล้วตัวเลขออกมาดี ให้ใช้เป็นโอกาสในการเข้าขายนะคะ YLG แนะนำทยอยขายหากราคาดีดตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้านนะคะ ใกล้ๆกับ 1,800 1,802 เนี่ย ถ้าไม่ผ่านก็ขายได้นะคะ แล้วรอซื้อคืนแถวๆแนวสำคัญนะคะ แนวสำคัญที่ว่าจะเป็นแถวๆ 1,776 1,774 นะคะ ค่อยใช้โอกาสนั้นในการเข้าซื้อคืนมากกว่านะคะ แต่ถ้าหลุดอีกปุ๊บเขามีโอกาสในการปรับตัวลงไปต่อนะคะ ตามกราฟที่ให้ไว้เลยนะคะ โอเค ก็ขอจบการรายงานไปเท่านี้ แล้วก็ฝากโปรโมชั่นดีๆของ YLG ด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ เทรดทองมาเปิดพอร์ตกับ YLG วางเงินประกัน 50,000 บาทนะคะ ซื้อขายทองคำ 96.5 ได้ 60 บาท 99.99 ได้ 1 กิโลกรัมนะคะ ใครสนใจหา Product อื่นๆนะคะ เรามีครบวงจรเลยค่ะ การ์ดทองคำ ทองคำแท่งนะคะ ทองคำรูปพรรณสามารถเข้ามาซื้อได้ที่เว็บไซต์ www.ylgprecious.co.th นะคะ ใครสนใจเทรดตลาด TFEX นะคะ มาเปิดพอร์ตกับ YLG Futures นะคะ ลดค่าคอมให้ 80% ไปเลย ตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำนะคะ สามารถยิง QR code มาเปิดบัญชีที่หน้าจอได้เลย หรือจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้ Line @YLG Futures นะคะขอจบการรายงานภาคบ่ายไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็ภาคค่ำมาพบกับพี่เบนเช่นเคยนะคะ แล้วก็คืนนี้ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับตัวเลข GDP สหรัฐรวมไปถึงตัว Jobless Claim นะคะว่าจะออกมาดีหรือว่าแย่กว่าที่คาดนะคะถ้าออกมาดีกว่าที่คาดก็ต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไรในทองคำด้วยนะคะแต่ถ้าออกมาแย่กว่าที่คาดทองคำก็อาจจะดีดกลับขึ้นได้แต่ว่าดีดกลับก็ยังต้องระมัดระวังถ้าไม่ผ่านแนวต้านให้ใช้เป็นโอกาสในการขายและลดพอร์ตการลงทุนให้มากที่สุดให้เบาตัวมากที่สุดนะคะเพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยงก่อนรู้ผลการประชุมของเฟดที่แจ็คสันโฮลวันพรุ่งนี้นะคะ 3 ทุ่มโอเคเดี๋ยวถ้ามีข่าวดีๆหรือว่าข่าวอัปเดตสำคัญสำคัญเดี๋ยวทางทีมวิเคราะห์จะมีการฟีดข่าวให้ทุกท่านทราบนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานไปเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ